สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ก่อนอื่นเฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อวานนี้คลิปมันก็ ตอนถ่ายตอนบ่ถ่ายเนาะพี่น้อง ตอนเอื้อยเตรียมเครื่องให้นะ ข่อยบ่ได้ถ่าย ข่อยไปเอาปลา ไปเอาปลาแล้วก็ไปเอาเข้าปุ้นพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเอาปลามาแล้วก็มาปะไว้ให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นต้มถ่า สาวเตื้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดซอย เพิ่นก็มาต้ม เพิ่นก็มาคั่วปลาให้ แล้วก็ล้างผงล้างผักถ่า แล้วก็อันนั้น คือข่อยไปหาผักมาไว้ให้เพิ่นเนาะ หาผักมาไว้ให้เพิ่น แล้วเพิ่นก็ล้าง เพิ่นก็ซอยถ่า สาวเตื้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเนาะ มาซอยแต่เช้า เพิ่นก็มาคั่วปลา คั่วปลาให้ เช้าก็บ่เช้าจน 8 โมงพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ เพิ่นมาคั่วปลาให้ แล้วก็เพิ่นก็ล้างผักซอย เด็ดผักซอย เตรียมเครื่องไว้ถ่าหั้นนะ
ล้างเด้อลูก ล้างเด้อ
ข่อยก็ไปเอาเส้นขนมจีนกับหลาน ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แบตเบิด แล้วบ่ได้ถือแบตไปนำพี่น้องเอ้ย ตอนอยู่เฮือนกะซุมเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้ให้เบิดซุอันพันแนว แล้วก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าบ่อยู่ ไปเอาเส้นข้าวปุ้น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ได้ถ่ายให้เห็นแต่ตอนเฮ็ดน้ำพี่น้องเอ้ย ตอนเฮ็ดน้ำกับตอนกิน แล้วก็
ดึงใบตองขาหน่อย
ตอนป้าเหมามา คลิปมันกะโตได้โตบ่นะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เอาโตวักมันได้ แล้วข้อยก็เอามาตัดต่อใส่กัน แต่ว่ากะได้แจกจ่ายเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่อ้ายแต่น้องนี่แหละ นำใกล้นำทัด แต่เขาเจ้าก็
ทอนในหมกรถ 8,000 9,000
เขาเจ้าก็
เก้าเก้า
ก็มีแต่เอื้อยกับสาวเตื้อยนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดถ่าอยู่เฮือน คนอื่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ เพิ่นก็บ่ได้มา มีแต่เฮาเฮ็ดแล้ว แล้วก็ฮ้องเพิ่นมากิน ก็อีกอย่างเฮาก็ มันเป็นช่วงโควิดเนี่ย ก็บ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย อยากชุมนุมปานใด
ใครกินบ่เบิดนะ นางว่า
เวียกเฮือนไผมันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เข้าใจเขาเจ้าหั้นแหละ
กินให้มันเบิดจ้ะ
เฮากันจักสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> หน้าที่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย หน้าที่อะนะ ก็เฮ็ดไป ทำบุญทำศีลไปหั้นแหละพี่น้อง
เฮ้ยจ้ะ
นี่เด้ ยังเหลืออยู่ถ้วยนี่ ถ้วยเดียวนี่ สิมากินต่ออีก มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือน ก็ว่าสิไปอยู่ ไปหาขายมัน ขายมันแก้ว เขาเจ้าซื้อไว้ใส่ห่อข้าวห่อน้ำ ไปอันน่ะซื้อเครื่องเมื่อวานนี่ก็ ไปเห็นหยังก็อยากได้พี่น้องเอ้ย เห็นมันก็อยากได้มันมาขาย ไปซื้อหมากอื้อ หมากแตง มาไว้ใส่อันพาข้าว เฮ็ดบุญห่อข้าว ข้าวสลาก เดี๋ยวก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮือนี่ประมาณนี้แหละ ประมาณว่ามื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็ห่อข้าวต้มบ่ แม่นบ่เอื้อย
ขนมก็เอาได้ไหม
มื้อใดห่อข้าวต้มนะ เด้อ
มื้ออื่น
มื้ออื่นห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปซื้อเครื่องมาเตรียมไว้เฮ็ดบุญ
เอาขนมไว้ เอาลูกของอีร้อยก็มีอยู่ เงินร้อยนะ เงินอีร้อยมีอยู่ เห็นไหม คือบึ้งแต่เช้าแท้ว่ามัน
อันนุ่ม
คือบึ้งแต่เช้า
แม่อยากซื้อ
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวต่อย
ไม่ได้
เอาขนมร้อยเนาะ
แม่อยากซื้อขนม
หืม
อยากซื้อขนม
อยากซื้อขนม จ้าจานี่ก็อยากซื้อขนมอยู่เรื่อย มาสบายดีป้าลุงก่อนนะแม่ คันอยากกินขนม
ขึ้นทางกลาง
พี่มาขึ้นทาง
เดี๋ยวนะ หอมหอม
พี่จ้า เอาไปให้หน่อย
เอา
จ้า เอาไปให้หน่อย สบายดีป้าลุง
สบายดีอีกรอบบ่ สบายดีนะแม่เอื้อยกะ
สบายดีป้าลุง ซื้อขนมให้แม่ หาบ่ได้เอาได้
เอาขนมอีกแล้ว เบิดนะกำไรแม่นะ
อันนี้
ทุนก็เบิด บ่ว่าแต่กำไร ขายก็บ่พอได้อีหยังพี่น้องเอ้ย ลูกกินคืออีหยังนี่
เอาตัวใด
ฝากกูด้วย
โอ้ สวยกับปุ้นกูซัก เอาตัวเนี้ยเป็นแสบ
เอาแนวเป็นตาสิแสบ
แล้วก็คลิปเฮาลงช้านะ มันบ่มีสัญญาณพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตก สัญญาณบ่ดี คลิปก็เลยลงช้าแหน่น้อยหนึ่งเด้อ จั่งใดกะขอโทษขออภัย แล้วกะขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยผู้เพิ่นสนับสนุนให้มีโอกาสได้มีคลิปลงเนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนให้มีคลิปมีหยังลง เป็นตาเบิ่งตาหยังนำหมู่
ยาสูบ ยาสูบ ให้ลุงแน่สูบ
เวียกเฮากะมื้อนี้เฮากะสิไปขายมันมื้อนี้ จักสิได้ขายหรือบ่ ถ้าลุ้นเด้อพี่น้อง ว่าสิขายเบิดหรือบ่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นปากมุ่มปากเมา
<coughs> มื้อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนนี่
กระท่อมน้อย
ว่าสิเฮ็ดแนวขังกะยังบ่มีเงินซื้อผ้าตั้ง
กระท่อมน้อยแล้ว
สิเฮ็ดแนวขังฝน ยังบ่มีเงินซื้อผ้าตั้ง นี่ฝนสาดเข้าไปเฮือน โตนี้ยังว่าเอื้อยอันนั้น พี่ละไม้เพิ่นให้เงินนั่น ค่ากำลังใจ ให้น้ำมูกน้ำมันไปซ่อยเอื้อยวันนา เพิ่นให้ 500 ก็เลยได้ไปซื้อผ้าตั้ง เฮือนกะเฮือนน้อย เครื่องของผัดหลาย เต็มเบิด เฮือนหลังใหม่กะเท่าใดปีแหละ 2-3 ปีแหละย่อขึ้น หลังคากะยังเป็นหนี้อยู่พี่น้องเอ้ย หลังคาเฮือนใหม่นี่เป็นหนี้ 30,000 นี่เป็นเฮือนของเอื้อย ลูกเพิ่นไปหาเงินผู้เดียว มันกะบ่ทัน หาเงินคนเดียว ลูกชายเพิ่น ได้แต่เสาอันนี้แหละ เสากับเครื่องทางเทิง แต่ว่าสังกะสีนี่ยังเป็นหนี้อยู่ เป็นหนี้เวียดหลายปีละ โอ้ เอื้อยเพิ่นตัดกล้วย ใบกล้วยแล้วเนาะ ตัดห่อข้าวต้มมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดแดดสิตากใบกล้วย กล้วยกะแก่บ่ทัน บ่ทันไปบุญจักเทื่อ กล้วยสามเครือ พาพี่น้องมาชมสวนมื้อนี้ บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยู่เฮือน ย่านโควิด พักผ่อน ປ້າເມົາວ່າຊິອອກມານາ ມື້ນີ້ເພິ່ນອອກມາຢູ່ບໍ່ເນາະ? ເພິ່ນວ່າໃຫ້ລົງໄປລັດ ຫາກບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາແຫຼະ ຢ້ານນ້ຳຫ້ວຍມາກ ເພິ່ນຂ້າມນ້ຳບໍ່ໄດ້. ພາພີ່ນ້ອງมาชมสวน สวนกล้วย แต่ก่อนถ้าปลูกผักในนี่นะ หญ้ามันหุ้มนะ หากกำลังเสียได้หน่อยหนึ่ง เสีย อันนี้ก็เครือยานาง เครือยานางใส่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ พอได้ว่าบ่ได้ซื้อหมู่ มันอึดยานางเด้อยู่บ้าน บ่ได้คือแถวอันอยู่ดง พี่อ้ายเพิ่นเสีย เพิ่นหากะได้หน่อยหนึ่ง เพิ่นเสียหญ้า ต้นใบแมงลัก ใบแมงลัก ใส่แกงเห็ดแกงปลา ยังเสียบ่แล้วพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดสวนปลูกผักก็ได้ พู้นแหละ พอดีแหละกับวิดยามเกี่ยวข้าว ปลูกผัก ผักบุ้ง ผักอันนั้น อันนี้ก็หมากถั่วพู
จะแม่นชาติเด้
แม่นหยังบัด
ย่านเบิดเงิน โอ้ย
โอ้ย จะขายคนก็บ่เนาะ
หมกปลาซิว
จักเฮ็ดแนวใด ซื้อบัดย่านเบิด
หมกปลาซิว พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ หมกปลาซิวน้อย ปลาข่อปลาเข็งไปซั่นแหละ
ปลาข่อปลาเข็ง
ของแซ่บเด้นี่ ของแซ่บ โอ้ย มันหมุ่นหมุ่นเบิด หมกใส่ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ผักขะแยง หมกใส่ปลา
จะยก จะยก
ใส่ใบตองกับอันนั้น
พี่
น้อง
ห่วย นอกใช่บ่นี่
เมนูลาบเทานี่นะ สิเป็นมื้อแลงเนาะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีป้าลุง
ยับมาพี้ มาเด้อป้าลุงกินข้าวเด้อ เอิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่ หล้าน้อย สบายดีป้าลุงนะแม่เกาเหลา
สบายดีป้าลุง
ออน
สบายดีป้าลุง
อันนี้หลานพี่น้องเอ้ย ลูกอันแม่อ้ำ ลูกสาวเตื้อยที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอันน่ะเขามื้อวานนี้ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซอยวานนี้
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
<laughs>
ปลาคือขี้กะก้ง
หมกปลากะจาง
จางใช่บ่ ข่อยใส่เกลือบักหลาย เด้ เกลือทางหลัง
เฮ็ดหยังอ่ะ
มีบักเผ็ด สุกแล้วได้เฮาว่า หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย ถ้วยเดียว
กินปลาหมดแน่
โอ้ จักเบิดในใช้ในถ้วยหั่นน่ะ
ปลาซิว
นั่นแหละ ปลาบ่ไปงมมาจากป่า ตัวน้อยก็กินนั่นแหละ
หมกปลากัดหมากเผ็ดดิบพี่น้อง หมากเผ็ด
หมากเผ็ดนะ หมากเผ็ดยังอยู่เตาไฟ
กาดบ่กินบ่กาด
นี่เด้ หมากเผ็ดนี่เด้
เนาะ
ตีนูหมากพริกจี่พี่น้อง อาหารบ้านนา
เบิดแล้ว จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดกระดิ่งให้แหน่ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ผ่านไวๆ